สบายดีพี่น้องท่านผู้ชมที่ตามรับชมส่องชะนีป่าเนาะ เมื่อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เช้าๆก็ยังบ่มีลมเนาะเมื่อนี้พี่น้อง เอ้าไผ่ดาบก่อน เฮาสิย่างพาพี่น้องไปหาเลาะ เลาะเบิ่งว่าเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อ้า เป็ดของชะนี วาบวาบเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าๆทุก ท่านทุกคน อันนี้จะเป็นต้นหมากคันท่านพี่น้องต้นหมากท่านอยู่เฮือนของชะนีเองพี่น้อง อ่าก็ยังบริสวยหรอก แม่จะเห็นยังแม่ ดังไฟพิงว่าสัตว์พี่น้อง คือดังไฟพิงแต่เด็กแท้
สบายดีพี่น้องเอ้ย ฮักกระดังไฟมันบ่ทันติด
อืม เฒ่าแม่ก็นั่งพิงไพ่อยู่พี่น้อง
โอ้ย ยังหนาวอยู่พี่น้อง
หนาวแห้งพี่น้องเลย
อุ้ยมีแห้งเด้บานนี่ลูกเลย
ได้ถือกองไพ่บ่
โอ้ ย <laughs> ตบมือปานเด็กน้อย
<laughs>
พี่น้องตบมือปานเด็กน้อย
ตอนนี้นั่งพิงไพ่บรรยากาศตามทงไห่ทงหน้าพี่น้อง มีหมอกควันอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะเนาะแม่เนาะ
อืม
กะสิบรรยากาศกะสิบ่เย็นลงปานใด กะสิไข้แน่กว่าเมื่อวานแบบว่าแนวนี้นะพี่น้องมันก็สิไข้ไข้ขึ้นไข้ขึ้นเนาะ ถ้าแม่ไปเอาเพื่องมาใส่พี่น้อง มันบ่ลุกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เที่ยงนา เที่ยงนาเอื้อยนี่พี่น้อง เอื้อยลูกป้าลูกลุงอะไรพี่น้องเที่ยงนาเพิ่นมันใกล้มันใกล้กับเพื่อนสองสนีเนาะ อีข้าวสวยมานี่ ข้าวสวยมานี่ มาเร็วมาเร็ว
แล้วพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากกะดังไฟพิง สวยจังหน่อยกัสิเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สิพาพี่น้องหาเหล่าป่า
จักสิไปหาหยังสิไปป่ามื้อนี้ ได้หยังก็เอาเบิด พ่อหยังก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลีก
ข้าวสวยมานี่มานี่
บ่ได้หลีกเลี่ยงเลยมื้อนี้
มานี่เร็วๆ
พี่น้องจัง
พูดพี่น้อง
ไปติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง
ว่าเฮาสิไปหาเลาะหยังเนาะมื้อนี้พี่น้อง
สิไปหาเลาะหยังมื้อนี้น่ะ
สิพาพี่น้องไปโคกไปป่า ตอนนี้กับบรรยากาศตอนเช้าๆฮะก็ตื่นแต่นอนเฒ่าแม่ <laughs>
มาดังไฟพิงพี่น้องเอ้ย
มาดังไฟพิงพี่น้อง
ดังตั้งแต่ว่านนี่แหละเมื่อวานก็มาดังพิงอยู่ในนี่จนขี้เถ้าก็มักใหญ่พอ
<laughs> แม่นพี่น้อง
ใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขสู่คน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่นอกอยู่หน้า อยู่ประเทศใดก็ให้เจริญเจริญมีแต่ความสุขความเจริญ
เขาถามว่าก็เจ้าถามว่าอันยายเงิงยายเขียว แม่น้องดำ กับยายกับกับเฒ่าแม่เป็นพี่น้องกันบ่เขาถาม
เป็นพี่น้อง
ก็ตอบไปก่อนแล้วแหละ แต่ว่าให้ให้เฒ่าแม่เป็นคนเว้าเนาะ แล้วซุมเพิ่นเป็นหยังกัน
เป็นพี่น้องกัน แม่ท้องเท้าดำกับเป็นน้องของแม่นี่แหละ บ้านยายเงิ่งน่ะก็เป็นเอื้อยของแม่นี่แหละ เป็นเอื้อยน้องกัน
ยายเขียวเด้
ยายเขียวก็เป็นเอื้อย
ยายเขียวก็เป็นเอื้อย
ยายเขียวก็เป็นเอื้อย และเป็นน้องของยายเงิ่ง ยายเขียวนั่น
อืม
บัดยายจื้นเนี่ยเป็นน้องของยายเขียว บัดยายตอดแม่ของเท้าดำก็เป็นน้องของแม่นี่
แน่ เป็นน้อง
เป็นน้องกัน
ซุมเพิ่นเป็นเอื้อยน้องกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่มีแต่ปูเกี่ยวเกี่ยว มีแต่ปูขี้หลายๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> มีแต่ผู้เขียวๆดำๆว่าซั่น คันเบิ่งเขียวๆดำๆน่ะแม่นโลดบ่ตระกูลนี้น่ะว่าติ
อืม
<laughs> แล้วเบิ่งเจดำเจดำกับอัน กับแม่น้องโพสีปื้ยจะอีหยังเอาโลดพี่น้อง
แม่น้องโฮโพสีน่ะก็เป็นน้องของแม่นี่แล้ว
ผมเขียว ของเฒ่าแม่เนาะ แม่แม่ของน้องโพสีก็เป็นน้องของเฒ่าแม่พี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เบ้อยังบ่ได้เมื่อจอบเมื่อส่องมึงเนาะพี่น้อง
จักว่าผู้มักพริกและจักมือจังเมื่อซองเบิ่ง
เพิ่นปลูกพริกบ่
น่ะก็ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยอยู่แต่สองคนกับลูกผัวก็ตายแล้ว
อืม แม่น เฮือนเพิ่นก็เฮือนเพิ่นก็
อืม เฮือนก็ซ้ำนี่แหละเฮือนก็ได้
เฮือนเพิ่นก็ส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ได้มีแผ่นมีผ้าได้พี่น้องเอ้ยบ่มีผ้าปิดได้กลางคืนก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้องเอ้ย เฮือนของแม่เนาะน้องโพสีนะ แบบเฮาบ่มีผู้แสบผู้ชายเด้พี่น้อง เวลานอนกลางคืนก็ย้านเนาะ <coughs> ยังบ่ติดอยู่ติแม่
ติดก็ยังบ่ลูก
อืมจะมาติดยากแท้น่ะ
ยาหัวมันสิยาพิงมันน่ะแหละพี่น้อง
ข้าวสวย อืมอีข้าวสวยจนบ่พิง
ควรหนาควร
มันจะหล่ออยู่
เข้าตาพี่น้องเอ้ย
<laughs> จนบ่พิงมันบ่ เป็นตาแพงไหม <coughs> เฮ้ย
ดอกบักสังบ่มีบ่นาง
จากป้าแม่ไปต่อยปะ
เพื่อนแม่ล่มบ่มีดอกบักสังบ่
ปะไปเบิ่งปะ ว่ามีบ่
ไปส่วนเขาไป
ถ้าพ่อเห็นยังอะนะ
น้ำ
ถ้าพ่อเพิ่นคูดห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำเต็มเห็นอะไรแหละ
โอ้ยบ่มีเงินจ้างก็ขุดเอานี่แหละพี่น้อง
ป้า สิขุดเลิกเพียงคอพอได้พี่น้องบัดนี้เฮิงปานใดมันสิได้เลิกเพียงคอเนาะ
บ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำเต็มพี่น้องแล้วบ่มีเงินบ่มีเงินจ้างเขามาดูดเนาะก็สิ ขุด ขุดแล้วก็ให้น้ำน้ำมันไหลลงมาทางนี้เนาะต้องขุดให้มันเลิก เลิกจนเพียงคอพอได้พี่น้อง ขุดอยู่เบิดมื้อแล้วนี่
เมื่อแล้วละน้ำคลองตัวนี้ไหลลงมาแล้วมันสิไปไหลไปทางไหนสนะเฮ้ย
ว่าย จอลงหมดละ
คลองเฮือนนี่ได้
เออ
คลองเฮือนนี่มันสิไหลลงมานี่นี่มันสิไหลลงมานี่นี่ลงมากัน
แล้วมันก็มันไปนี่คือเก่าของก่อนนี่ก็จอไป
เจ้าก็จอไปนี่เนาะ
ตอนนี้ยังจับกล้องพี่น้องตอนนี้ก็สิขุดซอยเท้าพ่อนะยังเว้นพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแล้วก็เศร้า พูดไปแต่ละมื้อเมื่อยละเศร้า
มีแต่ลูกผู้หญิงพี่น้อง จะหน่อยสนามปันหน้าก็สิมาขุดซอยเท้าพ่อได้นี่
ลงมาเลยนะเด้ย มาขุดซอยพอนะนะ ลงมานัด นัด ลงมาขุดซอยพอนะ
เจาะ เจาะที่จอด
อืม มันก็ท่านหล่นเพิ่มเพิ่มเลย
จอตัวนี้ไปสอบตัวนี้
โอ้ยมันหักไกลกันโพด
ใครยังเอาท่อจอใส่ แกไปใส่ทางเธอนี่
แต่งโซ่จังไทย
เออแม่นเพราะแก่ไปสทาง
ใส่ทางไหนแล้วเนี่ย
เก็บไปแต่ทาง
นี่นะนี่แก่ลงนี่เนาะแม่ หมายมันเป็นหลุมนี่
ส้มกลัวทางเจ้าขามาเจ้าสุวรรณมันบ่เป็นน้องถึง
แล้วแล้วจะแกใส่ทางเขาได้ไง
แถว แถวนี่นะเพราะ มันบวม
น้ำให้มันออกเนี่ยก็เกี่ยวไปที่บัด
อ้าว เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้ามของเฒ่าแม่ ว่าพี่น้องยังบ่เคยเห็นบ่ข้ามของเฒ่าแม่พี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็ย้อมเสือได้
เห็นแหละแหละสามารถให้เบิ่งอยู่
บ่เออเห็นที่ซ่องน้องนาดพี่น้อง ซ่องน้องนาดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นให้เด้อพี่น้อง ซ่องเก่านะเพิ่น ขันโฆษณาบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ต้องมาตั้งซ่องใหม่ฮักก็มาเริ่มต้นพี่น้อง น้องอันเนยห้องจังเนาะ อันนี้ข้ามของตาแม่พี่น้อง ป้าแม่ข้ามเจ้าสมงามแท้นี่นะ งามอีหลีพี่น้อง งามโพดโพเนาะอันนี้แหละเขาเป็นย้อมเสือดำพี่น้อง ย้อมเสือดำใส่ เขาแบบว่า จ้างเขาเจ้าย้อมเนี่ยพี่น้อง ให้มันจ้างเขาเจ้าย้อมในตัวหนึ่งหาร้อยหาร้อยบาทเลยพี่น้อง แต่สาวสนีน่ะบ่มี บ่มีเงินที่จะมาจ้างเขาเจ้าย้อมเนาะพี่น้อง บ่มีเงินที่จะมาจ้างเขาเจ้าย้อมก็เลย ต้องย้อมเองพี่น้องเฒ่าแม่ก็ไปหา ไปหาดั่งหาข้ามหา หาไม้หาหยังมาย้อมเองพี่น้อง แล้วก็เฮือนของพ่อของพ่อแม่ของสนีพี่น้อง สนีกับน้องนัดก็อยู่แบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ทางหน้าเฮือนพี่น้อง ทางหน้าเฮือนก็จะเป็นอย่างกลางอันนี้พี่น้อง ไอ้ทางหน้าเฮือนพี่น้อง แต่ว่าข้างล่างกับปูนที่ว่า แต่ว่าห้องเซาน่ะก็แตกหมดเลยนะพี่น้อง แตกหักเบิดเวลาลมมาแห้งๆนี่โอ้ยสนีก็ย่านนะพี่น้องอย่ามันกึบลงแบบนี้นะพี่น้องพอข้างล่างมันแตกเนาะ อันนี้ทั้งขางหนทางพี่น้องขางหนทางเขาก็สิเอาผ้าดำๆนั่นนี่มาปิดก่อนเพราะว่าขี้ดินขี้ฝุ่นป้าดแต่ละมื้อพี่น้อง ขี้ดินขี้ฝุ่นเวลาเขาเล่นโหลดนั้นเต็มเบิดเฮือนของสนีนะพี่น้อง มีแต่ขี้ดินในทางในนะพี่น้องเอ้ยกวดคู่มือกับขี้ดินอยู่กุ้มกุ้มป้าพี่ลึก พอมันอยู่ใกล้ทางแดงเนาะ อันนี้ทางขึ้นของทางทางเหนือพี่น้อง ทางทางขึ้นของทางหนทาง อันนี้ก็สิเป็นทาง ทางบ่อนนอนของสนีกับพ่อแม่มีอยู่สองห้องพี่น้องเฮือนกะ สองห้องนอน พ่อแม่และของสนีสนีกับน้องหนัดนอนนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นทางซานพี่น้อง ทางซาน อันนี้เป็นเสาแตกพี่น้อง เสาที่มันแตกมันพังมันเพเนาะ เสาแตกก็ลายเสาได้ขังทางนี้พี่น้อง ทางกลางก็แตก พอเห็ดตะกี้มันเห็ดเองถ้าพ่อกับถ้าแม่เห็ดเอง นี่พี่น้อง ที่ว่า เสือเสือย่อมข้าม เท่าแม่ย่อม เสือย่อมข้ามฮักก็ได้ ฮักก็ได้สามโตพี่น้องแต่ว่าสามโตก็มีคนจองมาแล้วแหละของไผของมันแหละพี่น้อง ของสาวสนีก็มีตัวหนึ่งพี่น้องถือว่าสนีใส่เลยเลยนะพี่น้อง เมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดีพี่น้อง